สาธารณสุขดูแลนอกจากความเจ็บป่วยอะไรของคนและดูแลสิ่งแวดล้อมด้วย เหมือนตำบลนี้มันเป็นเมืองเมืองหนึ่งที่นายกจะต้องดูทุกเรื่องไง อาชีพนั้นอาชีพนี้เขามีเขามีร่างกายแข็งแรงถูกไหมคะถ้าเศรษฐกิจดีมิติสังคมก็ต้องดี ลูกหลานเขาก็ต้องดีด้วยถูกไหมคะถ้าพ่อป่วยอ่ะลูกจะทำยังไงอย่างเงี้ยถ้าลูกป่วยพ่อต้องลาออกจากงานมาดูลูกหรือเปล่า ชื่อขวัญใจแจ่มทิมนะคะเป็นผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองบึงยี่โถค่ะ สิ่งที่ต้องทำคือส่งเสริมสุขภาพทำยังไงไม่ให้เขาเป็นโรค ทำยังไงป้องกันโรคไม่ให้เขาป่วยก็เป็นสิ่งสำคัญ เท่าๆกับการรักษาเลยคือการรักษาเนี่ย คือตอนนี้เราเป็นสังคมผู้สูงอายุไง จนเด็กๆไม่มีโรคเนาะ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบยังไม่มีโรคแต่พอเริ่มห้าสิบเริ่มหลายโรคนี่แหละค่ะความน่ากลัวของสังคมผู้สูงอายุ เช่น อยู่แค่ตายายสองคนอย่างเงี้ยเนาะ คุณตาคุณยายอ่ะ แล้วใครจะดูแลใครอ่ะสมมติตาติดเตียงยายต้องดูแลแล้วคิดดูผู้สูงอายุจะดูแลกันเองอ่ะ มันก็ยากจนเป็นหน้าที่ของกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมมันมีและสิ่งแวดล้อมเห็นไหมมันเป็นหน้าที่ของเราที่ดูแลตำบลเนี้ย ในเรื่อง สุขภาพและสิ่งแวดล้อมเพราะสิ่งแวดล้อมมันก็กระทบต่อสุขภาพด้วยไง ตอนนี้เรามีทีมลงไปเยี่ยมบ้านเนาะตอนนี้ลงทีมลงไปสำรวจแล้วว่าไอ้บ้านนี้อยู่กี่คนมีใครเป็นผู้ดูแลใคร เราเริ่มลงไปสำรวจแล้ว ในตำบลเรามีอยู่คนเดียวกี่หลังอย่างนี้เลยเราเข้าไปดูเลยอย่างเงี้ยค่ะเราเตรียมตัวแล้วก็ แล้วเราก็เหมือนกับให้เบอร์โทรเขาอ่ะเขามีอะไรให้เราช่วยอย่างเงี้ยเราก็จะเข้าไปช่วยเหลือได้ทันท่วงที แต่ถ้าสังคมในเมืองอ่ะมันเริ่มเป็นเดี่ยวแล้วเนาะมีแค่พ่อแม่ลูกแค่นี้บางทีก็ไม่มีลูก บางทีก็ไม่ได้แต่งงานก็สังคมมันจะเป็นเป็นแบบนี้เนี่ยค่ะสิ่งที่เราจะต้อง ดูแล ต่อไปนะคะไม่ใช่แค่เรื่องเจ็บป่วยเนาะเราต้องดูแลเศรษฐกิจ ดูแลสังคมด้วย ดูแลทุกมิติมิติสุขภาพมิติสังคมมิติเศรษฐกิจ คือเทศบาลมีหน้าที่ตามนี้ค่ะหลายๆปัญหาตอนนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อม นะคะคือกองสาธารณสุขดูแลนอกจากความเจ็บป่วยอะไรของคนและดูแลสิ่งแวดล้อมด้วยสิ่งแวดล้อมก็คือ ทั้งมลภาวะทางอากาศทั้งมลภาวะทางน้ำทั้งขยะ ตอนนี้เราคัดแยกจริงจังมากนะเช่นขยะอันตรายอะหลอดไฟแบตเตอรี่มันเป็นขยะอันตรายเราก็ให้เขาแยก แยกเสร็จแล้วเทศบาลก็ไปเก็บ เหตุรำคาญเราก็ดูนะกองสาธารณสุขเหตุรำคาญเราก็ดูนะเช่นร้องเรียนต่างๆมันเป็นกฎหมายนะเช่นข้างบ้านเสียงดังเขาก็มาร้องเรียนเราแล้วนะ เขายังไม่ต้องไปแจ้งตำรวจนะเขาให้เทศบาลไปดูก็เป็นหน้าที่ของกองสาธารณสุขอีก เขาเรียกเหตุรำคาญเหมือนตำบลนี้มันเป็นเมืองเมืองหนึ่งที่นายกจะต้องดูทุกเรื่องไง มีสวน park เล็กๆ ก็เลยเรียกเป็น Pocket Park เนาะคือไม่ว่าจะมีพื้นที่ตรงไหนเหลือในชุมชนน่ะท่านนายกก็จะให้กองช่างไปบิวไปทำให้ คืออยากให้ประชาชนออกมาใช้ประโยชน์ให้เยอะที่สุด เช่นมีทางเดิน มีลู่วิ่ง มีเครื่องออกกำลังกาย มีหลังคาให้แบบนั่งกันสบายๆอ่ะถึงไม่ทำอะไรมานั่งคุยกันก็ได้ มีสี่ห้าที่แล้วตอนนี้ ฮะ แค่เครื่องเล่นชุดนั้นเนี่ยก็หลายแสนแล้ว คือเครื่องเล่นเนี้ยมันให้ผู้สูงอายุออกกำลังกายด้วยนะ ท่านนายกก็สั่งให้ไปลงลงสี่ห้าที่แล้ว ไม่ได้บอกว่าที่นี่ดีที่สุดนะคะ แต่ที่นี่ได้ได้ทำหลายๆงานไปไปแล้วนะคะ ก็ลองผิดลองถูกมามาเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อยากให้ทุกๆท้องถิ่นให้ความสำคัญหนึ่งด้านสุขภาพ ถ้าสุขภาพร่างกายดี ทุกอย่างมันก็ดีตามไปด้วยเนาะ ทั้งสมองทั้งแนวคิดทั้งอะไรมันก็จะดีไปด้วย รวมถึงถ้าสุขภาพดีนะคะ เศรษฐกิจมันต้องตามมาแน่นอนเลย ถ้าสุขภาพดีเขาอยากทำอาชีพแหละ อาชีพนั้นอาชีพนี้เขามีเขามีร่างกายแข็งแรงถูกไหมคะ ถ้าเศรษฐกิจดีมิติสังคมก็ต้องดี ลูกหลานเขาก็ต้องดีด้วยถูกไหมคะ ถ้าพ่อป่วยอ่ะลูกจะทำยังไงอย่างเงี้ย ถ้าลูกป่วยพ่อต้องลาออกจากงานมาดูลูกหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยมันมันเกี่ยวพันกันนะคะ อยากให้ทุกๆท้องถิ่นให้ความสำคัญด้านสุขภาพมาก่อนเลย แล้วอย่างอื่นมันก็จะตามมา มากๆนะคะ และทุกท้องถิ่นทำได้ ทำได้ ไม่ว่าจะงบประมาณมาก งบประมาณน้อย มันอยู่ที่ mindset เนาะ ถ้าอยากทำ ทำได้ทุกๆที่อะค่ะ ก็เป็นกำลังใจกันทุกๆที่นะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ